มาดูเหลาใหญ่20 เม็ดกันนะครับ
10
นี่
20
พริก2ตัก
เนี่ยแหละ20
โอ้โห
ตามลงไป
ลูกค้าสั่งหรือกินเองครับเนี่ย
อันนี้ลูกค้าสั่ง
ลูกค้าสั่ง
อุ๊ย <laughs>
ดูสีน้ำซะก่อน พี่ชายขอดูน้ำหน่อย มีเฉพาะน้ำนะครับทุกคน โอ้โห แดงๆแซ่บๆเลย
ทำไมอ่ะ เธอจะมาอุ่นอัวอะไร ปูม้าหน่อย ปูม้าหมด ปรุงค่ะ หอยแครง แซลมอน หมูยอ
ปูม้า
ไม่มีอ่ะ อู้ร้องไห้แล้ว
โอ้ยเราได้ปูไข่ด้วยอ่ะ
ได้ปูไข่ ลูกค้าโชคดีมากเลยรอบนี้
ปูไข่ 3อันเลย
น่ากินมาก ขออนุญาตคน
มันไหลมันไหล
อืม
นี่ตักแล้วไว้ตรงนั้นนะ
กลับบ้านน่ะ
ตอนนั้นอู้ตักอู้วางไว้นั้นหาหลายทีไม่เจอ
อืมกลับบ้าน ดูความแซ่บซะก่อน
นี่ตักด้วยกัน
โอ้โห
หาหลายทีไม่เจอ
อ้าว
อือหือ
นั่นแหละอู้ซ่อ
พี่ทรายใส่จานให้บุมได้ไหมอ่ะ
ได้ได้
โอเค นานๆจะมาเผ็ดๆอย่างนี้
พี่ชายกลับบ้านไม่ใช่เหรอ
ยังไม่กลับ6
ถ่ายแป๊บ
โมงก่อน
เออ ยังไม่กลับ
<laughs>
หูสีแซ่บมาก
ลูกค้าจะกินไหวไหมเนี่ย ปูไม่ยอมขึ้นเลยอ่ะนี่มาแล้วจ้า
โห
พระเอก
ป๊าด
มึงสักครกไหมแบบเนี้ย ได้ไหมไหวไหม ผัดฉ่ามีต้มยำ แล้วก็มี
อือหือ
ทอด
แซ่บมาก กินนี้กลับบ้านครับ จัดไป โอ้โหครบรส
แม่เขาไม่ใส่เขาให้เขาล้าง
สั่งให้สาย
เออ
เจ๊สั่งหรือบูมสั่ง
ขอให้ใส่ยางขาย
บูมสั่ง
สั่งให้อันหนึ่งเดี๋ยวจะเอาไว้ใช้ชาร์จที่ร้าน
ผัดก็
สายหรือว่าอะแดปเตอร์
ไม่สั่งไม่รู้แม่สองอันเลย
โอเคได้
ก็จริงเนี่ยมันก็จะถูก
ชาร์จเร็วด้วยนะอันเนี้ย
10 บาทเหรอเร็วเวอร์
ไม่คันมันไม่ใช่บอล
ก็ น่าจะ 1,000ได้นะ
หรอ
อืมของดีเลยอ่ะ
ไม่เอาแล้วงั้นไม่เอาแล้วงั้นกลัวขาด
<laughs>
เราต้องเอาทางร้านสั่ง
อย่างนี้ก็มี ถ้าหัวชาร์จเร็วมันจะแพงหน่อย อืม
เราก็ใช้สายชาร์จเราแหละชาร์จให้แต่มันช้าไง
ไม่งั้นก็ซื้อแต่ไออะแดปเตอร์มาก็ได้ สายใช้สายเดิม ได้เหมือนกัน
ตอนนี้พี่ใช้สายของสายพี่อะชาร์จ ไปเยี่ยมแม่แม่ดอน แม่ดอนเขาไม่สบาย การหนักอยู่
ปูไม่ลงเหรอพี่อุ๋ย ครับ เอาพี่พายตามตะกี้ไปไหนแล้วอ่ะไปกินแล้วเหรอ อืม
ไปผัดเหรอ
นี่หมูยอมะเขือเทศ ถั่วฝักยาวมะนาวสี่ครับ
เด็กในการบังคับการกินข้าวดูเด็ก
หอยแครงกุ้งสด แซลมอน
มาช่วยกินเลย กินไหมมา
ไหลบัวมากิน
ถามจริงดิ
ไหลบัวไหลเบี้ย
อื้อหือ แซ่บมากครับทุกคน พี่อุ้ยกินไหมเนี่ย ไม่กินเหรอ
ไม่กิน
ไม่กินเผ็ดขนาดนี้
ไม่กินของ
อืม
สด
จัดไป
มาตาม พี่อยากกินข้าว ตามพี่อยากกินข้าว
นี่ไงคนตำอ่ะเดี๋ยวถือไปให้นะตำไปก่อน ตำช่วยคุยไปก่อนเอามาจะถือให้ ซ้อมไปก่อน
ไม่เหนียวสองเหรอ ไม่เหนียวสองเหรอ
ไม่เอา อุ้ยตำอะไรอยู่มันไม่มีบินเลยเข้ามาทำไมมายืนติดกันทำไม
ไม่มีบิน
ไม่กิน
โอเค
ขอบคุณนะ
เอานั่งทำอะไรกันนี้ข้างหลัง
มามาบูมเร็ว มานี่จะกิน
สองสาว
มากินส้มตำค่ะ
สามสาว
พูดเหรอ
นะวัดคิว เก็บคิว
เอาอุ้ยบังเฟรมอุ้ยบังเฟรม ถ่ายคนจกส้มตำอยู่ แซบบอแซบบอ